เรื่องเล่าผีเป้าตอนที่2คืนนั้นหลังจากที่ชาวบ้านเจอเหตุการณ์แปลกๆริมทุ่งนาเสียง ปาดปาด ดังมาจากในความมืดบางคนได้ยินเหมือนเสียงกระสอบถูกลากไปบนดินแต่ไม่มีใครกล้าเดินไปดู รุ่งเช้ามีชาวนาคนหนึ่งชื่อลุงเพียรไปตรวจนากลับพบรอยเท้าลึกเป็นหลุมใหญ่เหมือนคนแบกของหนักเดินผ่านแต่รอยเท้านั้นไม่มีทิศทางมันวนไปวนมาอยู่กลางทุ่งนาเหมือนเจ้าของรอยกำลังหลงทางลุงเพียรขนลุกทันทีเพราะชาวบ้านเคยเล่ากันมาว่าผีเป้าเป็นวิญญาณคนตายโหงที่ถูกมัดยัดใส่กระสอบเป้าแล้วโยนทิ้งเอาไว้กลางทุ่งทำให้ดวงวิญญาณยังวงเวียนหาของกินและหาทางกลับบ้านไม่ได้ คืนนั้นเองกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านกล้ากล้ากลัวกลัวพากันไปพิสูจน์พวกเขานำไฟฉายและข้าวเหนียวไปวางไว้ริมทุ่งตามความเชื่อว่า จะได้เห็นเงาผีเป้าปรากฏว่าช่วงเที่ยงคืนลมแรงพัดมาเสียงหอบหายใจหนักๆดังใกล้เข้ามาไฟฉายก็ดับพรึบเหมือนมีใครเป่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งเห็นเงาสูงใหญ่เหมือนคนถูกห่อด้วยกระสอบเคลื่อนตัวช้าๆมาหาพวกเขาทุกคนตกใจกลัวจนร้องวิ่งหนีกระเจิงเหลือแต่ข้าวเหนียวที่วางไว้ถูกกระชากหายไปกับความมืด ตั้งแต่นั้นมาเวลาชาวบ้านออกไปกลางทุ่งในยามค่ำคืนก็มักได้ยินเสียงปาดปาดลอยตามลมอยู่เสมอเหมือนผีเป้ายังคงวงเวียนรออยู่รายต่อไป หลังจากคืนนั้นทุกคนในหมู่บ้านยิ่งกลัวผีเป้ามากขึ้นเพราะเรื่องเล่าว่าข้าวเหนียวที่หายไปกลับถูกพบอีกครั้งในวันรุ่งเช้า แต่มันถูกวางอยู่ตรงศาลเก่าใต้ต้นโพข้างทุ่งนาข้าวเหนียวนั้นเย็นชืดแข็งเป็นหินเหมือนมีใครเอาไปบูชาอะไรบางอย่าง ลุงเพียรเล่าว่าคืนที่เขากลับจากนาได้ยินเสียงปาดปาดตามหลังมาเรื่อยๆเขาเดินเร็วขึ้นแต่เสียงก็ยิ่งชัดขึ้นเหมือนมันอยู่ข้างหลังพอดีลุงเพียรหันไปมองเห็นเงาดำใหญ่โยกเยกเหมือนถูกห่อด้วยกระสอบกำลังลากขามาช้าๆดวงตาสีแดงสว่างวาบในความมืดร้องเสียงแหบแห้งเหมือนคนถูกมัดปากปล่อยกูออกไป ลุงเพียรแทบล้มทั้งยืนรีบวิ่งกลับบ้านห้ามใครๆออกไปกลางทุ่งอีกยามค่ำคืน แต่เด็กหนุ่มบางคนไม่เชื่อคิดว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กจึงนัดกันว่าจะไปลองเรียกผีเป้าอีกครั้งคราวนี้พวกเขาจะไม่หนีแต่จะเอาไข่ต้มและเหล้าขาวไปวางไว้เพราะมีคนแก่เล่าว่าผีเป้าหิวโหยและชอบสิ่งเหล่านี้ และคืนนั้นเองทุ่งนาทั้งทุ่งเงียบสงัดจนผิดปกติเหมือนรอคอยบางสิ่ง กำลังจะเกิดขึ้น คืนนั้นกลุ่มวัยรุ่น4 คนไปถึงทุ่งนาพวกเขาวางไข่ต้มและเหล้าขาวไว้บนคันนาแล้วนั่งหลบอยู่ไม่ไกลรอเวลาที่ผีเป้าจะปรากฏเสียงจิ้งหรีดกับลมพัดต้นข้าวดังสู้ๆบรรยากาศชวนขนลุกจนทุกคนใจเต้นแรง ไม่นานนักอากาศรอบๆเย็นวูบลงอย่างผิดปกติหมอกขาวค่อยๆเคลือบคลานมาเสียงปาดปาด ดังขึ้นชัดเจนเหมือนมีใครลากกระสอบหนักๆผ่านดินทีละก้าวพวกเขาเริ่มเห็นเงาดำสูงใหญ่ปรากฏขึ้นมันเดินโซเซเข้าหาของที่วางไว้เหมือนคนถูกมัดแน่นในกระสอบร่างโยกเยกน่ากลัว ทันใดนั้นไฟฉายที่ถืออยู่ก็ดับพรึบทุกคนเหลือแต่แสงจันทร์สลัวเงาดำนั้นก้มลงตรงกับของเส้นเสียงดังกรอบกรอบเหมือนมีคนเคี้ยวกระดูกแข็งแทนการกินไข่พอเงยหน้าขึ้นมาดวงตาแดงฉานก็หันมาจ้องตรงไปที่พวกเขา หนึ่งในวัยรุ่นเผลอร้องเสียงดังเฮ้ยหนีเร็วสิ้นเสียงนั้นเงาดำเหมือนพุ่งเข้าหาด้วยความเร็วผิดธรรมชาติเสียงกระสอบเสียดสีกับดินดังลั่นเหมือนสายโซ่ลากพวกเขาทั้งหมดวิ่งหนีสุดชีวิตเสียงปาดปาดไล่ตามหลังมาไม่ห่าง จนกระทั่งถึงเขตวัดเสียงทุกอย่างเงียบลงทันทีเหมือนผีเป้าไม่สามารถก้าวเข้าไปได้ คืนนั้นเด็กทั้งสี่คนสาบานว่าจะไม่ลองดีอีกแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ มีเพียง3คนกลับถึงบ้านได้ ส่วนอีกหนึ่งคนหายไปในความมืดโดยไม่มีใครเห็นอีกเลย หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นหมู่บ้านเต็มไปด้วยความหวาดกลัวทุกคนต่างซุบซิบถึงเด็กหนุ่ม ที่หายไปบางคนบอกว่า เขาอาจถูกผีเป้าลากเข้าไปในกระสอบบางคนเชื่อว่า เขายังมีชีวิตแต่ติดอยู่ในโลกของวิญญาณไม่อาจหาทางกลับออกมาได้2 วันต่อมาชาวบ้านออกไปหาปลาใกล้ทุ่งนา และพบสิ่งน่าสะพรึง กระสอบเก่าเปื้อนเลือดถูกวางอยู่ริมคันนาพอแกะออกมาก็พบเพียงเสื้อผ้าขาดวิ่นที่เป็นของเด็กหนุ่มคนนั้น แต่ไม่มีร่างกายของเขาอยู่เลย ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า ผีเป้า คือวิญญาณของคนที่ถูกฆ่าแล้วถูกยัดใส่กระสอบโยนทิ้งมันจะวงเวียนหาคนมาแทนที่ตนเอง เพื่อให้ดวงวิญญาณได้ปลดปล่อย ใครที่ถูกมันเลือกจะหายไปและกลายเป็นผีเป้าแทน คืนนั้นเองหลายคนในหมู่บ้านได้ยินเสียง ปาดปาด ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆราวกับมีผีเป้าสองตนกำลังเดินคู่กันอยู่กลางทุ่งนา